าว เผ่าแผ่นภพ สุโขทัย มารักเห็นในอนาคต จึงผายพจนะประพาส เป็นอนุศาสนกถา สอนคณานรชน นรชนแปลว่าอะไรคะลูก คน ทั่วธราดลพึงเพียร เรียนอำรุงพดุงอาจ อย่าคืนคราดคราถอย เมื่อน้อยให้เรียนวิชา ให้หาศีลเมื่อใหญ่ ศีลเมื่อใหญ่ศีลคืออะไรคะลูก ศีลคือทรัพย์สิน อย่าใฝ่เอาทรัพย์ท่าน อันนี้สอนเรื่องอะไรคะ อย่าใฝ่เอาทรัพย์ท่านสอนเรื่องอะไรศีลข้อไหน
ข้อสอง
เรื่องของการ ไม่ให้ลักทรัพย์ของคนอื่น อย่าริรานแก่ความประพฤติตามบูรพะระบอบ บูรพะระบอบบูรพะแปลว่าอะไรคะ บูรพา บูรพาทิศอะไรลูก บูรพาทิศอะไร อาทักษิณทิศใต้บูรพาทิศอะไร หืม อาทิศตะวันออกเก่งมาก เอาแต่ชอบเสียผิดอย่าประกอบกิจเป็นพานอย่าอวดหาญแก่เพื่อน อวดหาญคืออะไร คุณครูบอกไปแล้ว อวดหาญคือ อย่าอวดหาญแก่เพื่อนเมื่อเช้าที่คุณครูวีรศักดิ์เล่าให้ฟังอะ เรื่องอะไร การทะเลาะวิวาท เข้าเถื่อน เข้าเถื่อนคืออะไรลูก เข้าเถื่อนคืออะไร เข้าป่า เข้าเถื่อนอย่าลืมพระ พระคือ มีด เข้าป่าอย่าลืมมีด หน้าศึกอย่านอนใจ ถ้าหน้าศึกเรานอนหลับไหม ในศึกสงครามนอนไม่หลับเนาะ